ลุงช่างคะลุงช่างคะ
ขา
อันนี้คืออะไรอะคะทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อลุงช่างกำลังออกแบบโครงสร้างอาคารตัวหนึ่งของงานที่เพชรบุรีนะครับ เป็นงานของเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะอาคารศูนย์สุขภาพ ก็ออกแบบโครงสร้างนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สาม ส่วนที่เปิดสลับไปสลับมาเนี่ยนะครับ หลักๆมันต้องเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้ก็คือเราก็จะเอาแบบสถาปัตย์มาเห็นไหม ต้องได้แบบสถาปัตย์มาก่อน เสร็จแล้วก็มาวางโครงสร้างเห็นไหมครับคานชั้นล่างจะเอาพื้นอย่างไงดี จะเอาตรงไหนเป็นพื้นเทกับที่ตรงนี้จะเอาพื้นเป็นเอ่อ hollow core หรือเทกับที่ดี อันนี้ก็จะเป็น เป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งอ่ะพอชั้นชั้นสองชั้นสามลุงช่างก็เลือกใช้เป็น post tension อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการออกแบบโครงสร้าง ในขณะเดียวกันเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรม SketchUp ซึ่งมันทำงานง่าย ก็ลุงช่างก็จะขึ้นโครงสร้างตามที่ออกแบบไว้เพื่อจะดูจุดต่างๆ ว่ามันมีประเด็นมีตรงปัญหาตรงไหนจะได้ แก้ไขตั้งแต่ตอนออกแบบเลย จะต้องไม่ต้องไปแก้หน้างานตอนที่ผู้รับเหมากำลังก่อสร้างไอ้โปรแกรมนี้มันก็จะช่วยให้เราเหมือนก่อสร้างจริงก่อนที่จะก่อสร้าง ก่อสร้างเสมือนจริงต้องใช้คำนี้นะครับ ก็คู่กับอีกอันนึงที่คนออกแบบจะต้องทำก็คือตัวรายการคำนวณครับ อย่างลุงช่างเนี่ยคำนวณมือ ก็คือหมายถึงว่าใช้โปรแกรม Excel ธรรมดานี่แหละ แล้วก็ออกแบบไปนะครับ ก็เนี่ยครับก็จะเปิดสลับไปสลับมาออกแบบคานออกแบบพื้นอะไรก็ว่าไป แล้วก็ออกแบบไปเขียนโครงไปนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็เขียน ทรี ดี ไปนะ มันก็จะเป็นกระบวนการ ออกแบบนะครับ